ยาดมเนี่ย ยังเพิ่งจะเดินเอง ขอโยนอันหนึ่ง
เขาขอโยนอันนึง
โดนพลาดอะไรได้ซื้อหมดร้านนะ <laughs> ไปแล้ว
เราออกมาต่างจังหวัดนี่ต้องค้างคืนไหม
ไม่ได้ค้างครับยกเว้นว่าไปจังหวัดไกลๆก็ค้างครับ
อ๋อเช้ามาเย็นๆก็กลับพูดง่ายๆทำรายการเสร็จก็กลับ
ครับ ครับครับ
อืม
ครับ ชีวิตเป็นแบบนี้แหละครับเดินทางตลอดเลยครับ มันมีกลิ่นอะไรหอมๆเหมือนชานมไข่มุก
ดอกไม้หรือเปล่าคะ
มีอะไรไม่รู้ว่าหอมแบบน่ากินอ่ะ เก่งมาก เก่งไหมได้กลิ่น พี่บอกแล้วว่าได้กลิ่นชานมไข่มุก เอาไปไหนแล้ว พี่หมี โมโหไหม
ก็ ก็โมโหอะครับ
โมโหใครอ่ะ
พูดได้ไหมครับ?
เมื่อกี้ตอนพี่พูดว่าพูดได้ไหมนี่ผมเสียวมากเลยนะ
<laughs>